คุณจะทำให้ครูมีคุณภาพได้อย่างไร ดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ผู้คนใช้เวลากับมันมาก แล้วเราก็น่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ แต่คำตอบก็คือจริงๆแล้วเราไม่เข้าใจครับ มาเริ่มกันที่ว่าทำไมมันจึงสำคัญกันนะครับ เราทุกคนที่นี่ ผมพนันได้เลยว่าเคยมีครูที่ดีกันทั้งนั้นแหละครับ เราทุกคนจึงได้รับการศึกษาที่ดีเลิศ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามาอยู่ที่นี่ในวันนี้ เหตุผลที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ผมกล้าพูดอย่างนั้น ถึงผมจะออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันนะครับ เพราะว่าผมมีครูที่เก่งครับ ความจริงแล้วในสหรัฐอเมริกานี้ ระบบการศึกษาทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ มีครูที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพอยู่ เป็นกระจุกเล็กๆ ตามที่ต่างๆ ดังนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ได้คะแนนดีจึงได้รับการศึกษาที่ดี และเด็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านั้น ก็เป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก ถ้าคุณประเมินพวกเขาเทียบกับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกเขาก่อให้เกิดการปฏิวัติในด้านซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีชีวภาพ รวมถึงทำให้สหรัฐอเมริกายังอยู่ในระดับแนวหน้าอีกด้วย ปัจจุบันความแข็งแกร่งของเด็กคะแนนดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านั้นกำลังเริ่มอ่อนลงครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือการศึกษาที่ผู้คนทั่วไปกำลังได้รับ มันไม่ได้แค่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังอ่อนลงเรื่อยๆ และถ้าหากคุณพิจารณาการจ้างงานเชิงเศรษฐกิจในปัจจุบันก็จะพบว่าผู้มีการศึกษาที่ดีกว่าจะมีโอกาสที่สูงกว่า เราต้องเปลี่ยนมันครับ เราต้องเปลี่ยนมันเพื่อให้ผู้คนได้รับโอกาสที่เท่าเทียม เราต้องเปลี่ยนมันเพื่อที่ประเทศจะได้แข็งแกร่ง และยังคงอยู่ในระดับแนวหน้าในเรื่องต่างๆ ด้วยการศึกษาขั้นสูงอย่างวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ตอนแรกที่ได้ทราบจากสถิตินั้นผมถึงกับอึ้งว่าอะไรๆทางการศึกษามันแย่ขนาดนี้เชียวเหรอ เด็กเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนไม่จบระดับมัธยมปลาย แล้วเรื่องนี้ก็ถูกกลบมาเป็นเวลานานเนื่องจากพวกเขาใช้อัตราการเลิกเรียนกลางคันจากจำนวนผู้ที่เริ่มเรียนปีสี่แล้วนำไปเทียบกับจำนวนของผู้ที่เรียนจบปีสี่เพราะว่าพวกเขาไม่ได้สำรวจติดตามเด็กๆในระยะก่อนหน้านั้นแต่การเลิกเรียนกลางคันนั้นเกิดขึ้นก่อนช่วงนั้นเป็นส่วนใหญ่พวกเขาต้องขยายการติดตามการเลิกเรียนกลางคันเสียแต่เนิ่นๆเพื่อให้ครอบคลุมกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นด้วยสำหรับลูกๆของชนกลุ่มน้อยมันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ และแม้ว่าคุณจะจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย ถ้าคุณเป็นผู้มีรายได้ต่ำคุณมีโอกาสไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียนจบระดับปริญญาตรี ถ้าคุณเป็นผู้มีรายได้ต่ำในประเทศสหรัฐคุณจะมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในคุกมากกว่าที่จะเรียนจบปริญญาตรี สี่ ปี และนั่นก็ดูไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งเลยล่ะครับ และคุณจะทำให้การศึกษาดีขึ้นได้อย่างไรมูลนิธิของเราในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาได้ลงทุนในเรื่องนี้มีผู้คนมากมายกำลังทำงานอยู่นะครับเราทำงานกับโรงเรียนเล็กๆหลายแห่งเราก่อตั้งกองทุนการศึกษาเราทำหลายอย่างในห้องสมุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลดีครับ แต่ยิ่งเราพิจารณาเราก็ยิ่งตระหนักว่าการมีครูที่เก่งนั่นแหละคือหัวใจที่สำคัญอย่างยิ่ง แล้วเราก็เชื่อมการศึกษาวิจัยของหลาย ๆ ท่านที่ว่ามีความแตกต่างมากแค่ไหนระหว่างครูด้วยกัน ระหว่างครูที่เก่งที่สุดดีที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ล่างสุด มีความแตกต่างกันมากแค่ไหน ในโรงเรียนแห่งหนึ่งหรือเทียบกับโรงเรียนอื่น และคำตอบก็คือความแตกต่างเหล่านี้มีมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ครูที่อยู่ในระดับท็อป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ชั้นเรียนของพวกเขาประสบความสำเร็จมากขึ้นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงปีเดียววัดจากผลคะแนนนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าประเทศสหรัฐทั้งประเทศมีครูระดับท็อปเช่นนี้สอนอยู่สักสองปีแล้วก็ความแตกต่างระหว่างเรากับประเทศในเอเชียจะหายไปเลยครับ และภายในสี่ปีเราจะแซงหน้าทุกชาติในโลกไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว ง่ายๆเลยนะครับ เราต้องการครูระดับท็อป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น คุณก็อาจจะบอกว่า ว้าว ก็ดีสิ เราจะให้รางวัลแก่ครูเหล่านั้น เราจะรักษาพวกเขาไว้ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร แล้วถ่ายทอดทักษะเหล่านั้นไปยังครูคนอื่นๆ แต่ผมบอกคุณได้เลยนะครับว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ แล้วคุณลักษณะของครูเหล่านี้มีอะไรบ้าง พวกเขาดูเป็นยังไง คุณก็คิดว่าพวกเขาต้องเป็นครูที่อาวุโสมากแน่ๆเลย แต่คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ เพราะเมื่อคนคนหนึ่งสอนไปได้สักสามปี คุณภาพการสอนของเขาก็จะไม่เปลี่ยนอีกเลย หลังจากนั้น มีความเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆครับ คุณอาจคิดว่าครูเหล่านี้น่าจะเป็นคนที่จบปริญญาโท พวกเขากลับไปเรียนและก็ได้ปริญญาโทด้านการศึกษามา แผนภาพนี้แสดงปัจจัยสี่ประการ และอธิบายว่าพวกมันส่งผลต่อคุณภาพการสอนมากแค่ไหนด้วยนะครับ ส่วนล่างสุดนี้บอกเลยว่าปริญญาโทไม่ได้ส่งผลใดๆทั้งสิ้นครับ ปัจจุบัน การจะได้เงินเพิ่มจากระบบวิทยาฐานะมีปัจจัยสองอย่างครับหนึ่งคือความอาวุโส เพราะเมื่อคุณเงินเดือนสูงขึ้นบำนาญของคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามสองก็คือ ให้เงินเพิ่มแก่ผู้ที่จบปริญญาโท แต่ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับการเป็นครูที่ดีขึ้นแต่อย่างใดเลยนะครับโครงการสอนเพื่ออเมริกามีผลนิดหน่อยเอ่อสำหรับครูวิชาเลขที่จบวิชาเอกคณิตศาสตร์มีผลพอประมาณแต่ที่มีผลมากก็คือ ผลงานในอดีตของคุณครับมีบางคนที่มีผลงานในอดีตที่ดีมาก แต่เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อศึกษาว่าสิ่งนั้นคืออะไรเพื่อเรียนรู้และปรับใช้เอ่อเพื่อเพื่อเพิ่มขีดความสามารถโดยเฉลี่ยหรือเพื่อให้อัตราครูที่มีศักยภาพเช่นนั้นให้อยู่ในระบบต่อไปคุณอาจบอกว่าใช้วิธีว่าถ้าสอนดีให้อยู่ต่อถ้าสอนไม่ดีให้ออกไปได้ไหมคำตอบก็คือครูที่มีศักยภาพดีกว่าเล็กน้อยจะออกจากระบบไปแล้วก็กลายเป็นระบบที่มีอัตราการลาออกสูงมาก ตอนนี้มีอยู่ไม่กี่ที่น้อยที่จริงๆครับที่สร้างครูเก่งสอนดีตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มโรงเรียนในกำกับของรัฐที่เรียกว่าคิป คิดแปลว่าความรู้คือพลัง มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ พวกเขามีทั้งหมด หกสิบหก โรงเรียน เกือบทั้งหมดเป็นโรงเรียนระดับมต้น และมีโรงเรียนมปลายบ้าง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสอนที่ยอดเยี่ยมครับ พวกเขารับเด็กที่ยากจนที่สุดเข้าเรียน และกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่จบชั้นมปลาย เข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ โดยที่โรงเรียนเหล่านั้นมีเจตนารมณ์และทัศนคติที่ต่างไปจากโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปมากครับ พวกเขาสอนกันเป็นทีม มีการพัฒนาศักยภาพครูอยู่เสมอ พวกเขาใช้คะแนนทดสอบเป็นข้อมูล และบอกกับคุณครูว่าเฮ้ย คุณทำให้มันเพิ่มขึ้นได้เยอะเลยนะ พวกเขามุ่งมั่นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้การสอนดียิ่งขึ้นครับ คุณลองเข้าไปนั่งในห้องเรียนสักห้องดูสิครับ อย่างแรกเลยก็คือมันประหลาดมาก ผมนั่งลงแล้วคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครูวิ่งไปวิ่งมา เรียกว่าเหนื่อยไม่น้อยเลยจริงๆ ผมคิดว่านี่เป็นการแข่งกีฬาหรืออะไรเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณครูจะคอยสังเกตเด็กอยู่ตลอดเวลาว่าเด็กคนไหนไม่สนใจ คนไหนเบื่อ แล้วรีบเรียกเด็กพวกนั้นทันที เขียนอะไรขึ้นบนกระดาน เป็นสภาพแวดล้อมที่กระตือรือร้นมากครับ เนื่องจากในช่วงปีกลางๆ หรือว่าระดับป ห้า ถึงม สอง นั้น เราต้องทำให้นักเรียนจดจ่ออยู่กับกิจกรรม จัดสภาพแวดล้อมที่ให้ทุกคนในชั้นต้องให้ความสนใจ ไม่มีใครหยอกล้อกัน หรือมีเด็กที่รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ในชั้นเรียน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม และคิปกำลังทำแบบนี้อยู่ครับ แล้วมันต่างกับโรงเรียนปกติยังไง ในโรงเรียนปกตินั้น จะมีคนบอกครูว่าพวกเขาสอนดีแค่ไหน ไม่มีการเก็บข้อมูลครับ ในสัญญาว่าจ้างครูนั้นจะมีการจำกัดจำนวนครั้งที่ครูใหญ่สามารถเข้ามาดูในชั้นเรียนได้ บางครั้งก็แค่หนเดียวต่อปีเท่านั้น แถมยังต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกด้วย ก็ลองนึกดูสิครับว่าเหมือนกับการบริหารโรงงานสักแห่งที่มีพนักงานมากมาย บางคนก็ทำงานแย่ และผู้บริหารก็ได้รับแจ้งว่านี่คุณลงไปดูพนักงานได้ปีละครั้งเดียวนะ แต่คุณต้องบอกให้พวกเรารู้ เพราะเราอาจจะหลอกคุณด้วยการพยายามทำงานให้ดี เฉพาะในช่วงเวลาสั้นๆนั้นก็ได้ แม้ว่าครูจะอยากปรับปรุงการสอน แต่ก็ไม่มีเครื่องมือจะใช้ครับ พวกเขาไม่มีคะแนนการทดสอบ แล้วระบบโดยรวมก็ยังปิดกั้นข้อมูลอีกด้วย ตัวอย่างเช่น นิวยอร์กได้ผ่านกฎหมายที่ว่าข้อมูลการพัฒนาคุณภาพครู ไม่อาจเป็นที่เปิดเผยหรือใช้ในการประเมินครูได้ ดังนั้นนั่นจึงเป็นการทำงานที่สวนทางกันไงล่ะครับ แต่ผมก็มองโลกในแง่ดีนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถทำบางอย่างที่ชัดเจนได้ครับ อย่างแรกนะครับ ยังมีการทำการทดสอบอีกมากมาย ทำให้เราได้เห็นภาพว่าเราอยู่ตรงจุดไหน และนั่นทำให้เราเข้าใจว่าใครทำได้ดี ดึงพวกเขาออกมา แล้วหาให้พบว่าพวกเขาใช้เทคนิคอะไร สมัยนี้วิดีโอดิจิตอลไม่แพงแล้วนะครับ ติดตั้งสักสองสามตัวไว้ในชั้นเรียน เพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเป็นปกติ เป็นสิ่งที่โรงเรียนรัฐบาลทั้งหลายก็ทำได้ครับ แล้วคุณครูก็มานั่งคุยกันทุก สองถึงสาม สัปดาห์ เล่าให้กันฟังว่านี่เป็นคลิปที่ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีนะ นี่เป็นคลิปที่ฉันคิดว่าฉันทำได้ไม่ดีเอาซะเลย แนะนำฉันหน่อยสิ เวลาที่เด็กทำแบบนี้ฉันควรจะทำยังไง มันเป็นการนั่งลงแล้วช่วยกันแก้ปัญหาไงครับ คุณสามารถทำให้เห็นตัวอย่างของครูที่สอนเก่งมากๆ แล้วมีภาพอธิบายประกอบ ให้ทุกคนได้เห็นว่าใครสอนเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ควรจะบันทึกภาพการเรียนการสอนรายวิชานั้นๆไว้ แล้วนำไปใช้ประโยชน์ เด็กๆก็จะได้เข้ามาชมชั้นเรียนวิชาฟิสิกส์แล้วเรียนรู้จากคลิปนั้นๆ ถ้าคุณมีเด็กที่เรียนไม่ทันเพื่อน คุณก็สามารถสั่งให้พวกเขาไปดูวิดีโอ และทบทวนเนื้อหาของบทเรียนได้เช่นกัน และที่จริงแล้วคอร์สฟรีเหล่านี้ใช่ว่าจะมีอยู่แต่ในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่คุณสามารถทำเป็น ดี วี ดี ได้อีกด้วย เพื่อที่ใครก็ตามที่มีเครื่องเล่น ดี วี ดี จะได้มีครูที่เก่งๆไว้สอนได้ครับ และถ้าเราพิจารณาเรื่องนี้ให้เหมือนกับระบบบุคลากรนะครับ เราจะทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลย ตอนนี้มีหนังสือเกี่ยวกับคลิปสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เล่มหนึ่งครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวเจแมทธิวส์เขียนเอาไว้ชื่อว่า Work Hard Be Nice และผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากครับ มันทำให้คุณรู้ว่าครูที่ดีเขาทำอะไรยังไงกัน และผมจะส่งหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านโดยไม่คิดมูลค่าเลยนะครับ <laughs> ปัจจุบันเราทุ่มเงินมากมายให้แก่การศึกษาครับ และผมคิดว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องทำให้ถูกต้องเพื่อประเทศชาติมีอนาคตที่มั่นคงอย่างที่ควรจะเป็น ที่จริงแล้วเรามีร่างกฎหมายเพื่อกระตุ้นเรื่องนี้อยู่นะครับ น่าสนใจมาก ที่จริงแล้วรัฐสภาก็เคยมีเงินเพื่อจัดทำระบบข้อมูลเหล่านี้ แต่มันถูกดึงออกไปในขั้นของวุฒิสภา เพราะมีหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากหลายประเด็น แต่ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับ ผมคิดว่าผู้คนเริ่มที่จะตระหนักว่าเรื่องนี้มีความสำคัญแค่ไหน และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตนับล้าน ถ้าเราบริหารให้ถูกทาง ผมมีเวลาพูดถึงปัญหาแค่สองข้อเท่านั้นนะครับ ยังมีปัญหาอีกมากมาย อย่างเรื่องโรคเอดส์โรคปอดบวม ผมเห็นได้เลยว่าพวกคุณกำลังตื่นเต้นกันอยู่ <laughs> พอเอ่ยชื่อสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และทักษะต่างๆที่จำเป็น ต่อการจัดการปัญหาเหล่านี้มันกว้างมากครับ ตัวระบบไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน รัฐบาลไม่ได้หยิบยกเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาอย่างถูกต้องเหมาะสม ภาคเอกชนก็ไม่ได้ทุ่มเททรัพยากรลงไปสู่ประเด็นเหล่านี้อย่างที่คาดไว้ เป็นความจำเป็นที่ต้องใช้คนที่มีสติปัญญาดีๆอย่างพวกคุณนี่แหละครับ ช่วยกันศึกษาเรื่องพวกนี้ พาคนเข้ามาช่วยกัน เราก็จะได้หนทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และด้วยสิ่งนี้ผมคิดว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมาย ขอบคุณครับ